สวัสดีครับ ผมวสันต์สร้างศิลป์นะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันเทคนิคการตัดแต่งภาพ ง่ายๆเก็บไปใช้ได้ตลอดไปนะครับ วันนี้เราจะมาทำงูกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะหาภาพงูมาก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาทำการตัดครับ เราจะตัดด้วยมีดคัตเตอร์นี่แหละครับ ตัดเสร็จแล้วเราก็สามารถนำไปลอกลาย เราจะลอกลายด้วย ปากกาเมจิกครับ ภาพก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ภาพแผ่นนี้เราก็จะระบายสีสวยๆฝากเพื่อน แผ่นนี้เราก็จะเก็บไปใช้ได้ตลอดไป เราสามารถหันหน้าซ้ายขวาได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นพื้นเป็นสีเขียว หรือว่าจะเปลี่ยนสีพื้น เป็นสีแดงได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ระบายเสร็จแล้วครับ ผมระบายด้วย สีเมจิกครับ เพื่อนๆจะทำตามได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นรูปอะไรโปรดติดตามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ